สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับช่อง IDEA Family TV นะครับผมกับพ่อบ้านนะครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้รีวิวมานานมากเลยครับ วันนี้ครับก็กลับมาก็จะมารีวิวต่อนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องโกนหนวดของ Xiaomi นะครับผมรุ่น Enchen นะครับนะครับตัวนี้ก็ซื้อมานานแล้วครับนะครับ ก็จะน่าจะเกือบปีแล้วนะครับ ยังใช้งานดีนะครับใช้แล้วก็ใช้งานผมใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องโกนหนวดนะครับผมนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้เนี่ยก็วัสดุเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีเหล็กผสมด้วยบางส่วนนะครับ สีจะเป็นสีเทานะครับกำลังไฟนะครับ5วัตต์นะครับ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น5โวลต์นะครับ ในการชาร์จเนี่ย ใช้สาย Type C นะครับ ใช้สายโทรศัพท์ได้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ139 กรัมนะครับ ผมก็ใช้โกนหนวด จริงๆใบมีดมันจะมี2ส่วนนะครับ ก็มีจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะมีใบมีดทั้งหมด3จุดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ นี่นะครับ มันก็เด้งมาอย่างนี้นะครับผม นะครับ จะบอกว่าชาร์จ1ครั้งเนี่ยตามสเปคเนี่ยอยู่ได้ประมาณ60 วันนะครับ ประมาณ2เดือน ซึ่งมันก็จริงๆด้วยนะครับ อันนี้ผมชาร์จทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้ เกิน2เดือนนะครับ ไม่เคยชาร์จมานานแล้วนะครับผมก็ แบตยังทนดีอยู่นะครับเนี่ยครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับผม สวิตช์เปิดครั้งเดียว สวิตช์จะทำงานมันจะทำงานทั้งหมดพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานด้วยนะครับเนี่ย มันจะสั่นๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะสั่นๆ เนี่ยครับมันจะใช้การสั่นสะเทือนของตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้แบบไว้เล็มนะครับเล็มอย่างเงี้ยครับ เล็มขนนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมีตัวปัดนะครับ ตัวปัดเวลาแบบเราทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวใบมีดนะครับ มันก็จะยืดหยุ่นได้นะครับนะครับ เวลาเราโกนหนวดนะครับ มันก็จะเว้าตามหน้าของเรานะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้คุ้มมากนะครับ ราคาไม่ถึงถ้าราคาอยู่ที่ประมาณ300 บาทนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ทนมากครับ ทนมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นอกจากผมจะมารีวิวตัวเครื่องแล้วเนี่ย ก็ผมจะมารีวิวการเปลี่ยนใบมีดด้วยนะครับนะครับเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะครับว่า ใบมีดมันเริ่มแบบ พอโกนแล้วเนี่ยมันเริ่มแบบไม่ค่อยกินหนวดของเรานะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าหนวดมันเริ่มยาวเนี่ยยาวมากๆเนี่ยมันลำบากนะครับ มันแทบจะ โกนยากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้ถ้าหนวดยาวมากๆเนี่ยอยากโกนจะใช้ตัวนี้โกนเพราะว่ามันจะจากที่มันจะตัดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะดึงหนวดเราแทนทำให้เจ็บนะครับ เหมาะสำหรับตอของเส้นหนวดนะครับ ที่มันขึ้นมาเพิ่งจะขึ้นมาแล้วก็ไม่ยาวมากประมาณสัก1 มิลอะไรเงี้ยก็ตัดได้นะครับ1 มิลเนี่ยยาว1 มิลเนี่ย นะครับ ก็ ข้างในก็จะเป็นตัวเสานะครับ เสาของเวลาหมุนนะครับนี่ครับ มันจะหมุนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะไปหมุนไอ้ตรงตัวรับตรงนี้นะครับ สำหรับเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อนนะครับ สำหรับบางคนซื้อมานะครับว่าไม่รู้จะ มันจะเปลี่ยนยังไง เพราะตอนแรกผมซื้อมาตัวเนี้ยผมก็หาจุดเปลี่ยนนะครับ มันคือถ้าสังเกตเนี่ย มันก็ไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยครับไม่มีน็อตให้แกะนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ผมก็ไม่กล้างัดด้วยนะครับเนี่ยนะครับเลยรู้ว่าตรงน็อตตรงนี้มันจะมีสปริงค้ำไว้อยู่นะครับ ตรงข้างในนะครับ ตรงจุดพับนะครับ เนี่ย ก็ผมก็หานะครับว่าไม่รู้จอดยังไงผมเคยไปงัดตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นที่งัดนะครับ มันเป็นที่ปลดล็อกตัวนี้นะครับ ให้เด้งมานะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจับไปจับมาผมก็เอ้า ลองดึงดูซิว่ามันดึงได้หรือเปล่าปรากฏว่านะครับเนี่ยครับพอดึงปุ๊บขยับนะครับ นี่ครับหลุดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่มาของการเปลี่ยน อะไรสำรองนะครับ ผมเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่กินแล้วนะครับ ใช้โดยการนะครับมันจะมีช่องอยู่นะครับเนี่ยครับ ช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัวรับนะครับ นี่ครับ ขยับนิดนึงนะครับ มันก็ปักลงไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายมากนะครับ ผมแค่ดึงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอันใหม่นะครับ อันใหม่ก็เสียบเข้าไปนะครับ ขยับแบบนี้นะครับ โยกโยกนิดนึงนะครับ ก็เข้าไปแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนใบมีดนะครับ ผม ขยับนิดนึงนะครับ โยกนิดนึงครับ มันก็เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดปุ๊บ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กับการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ผม ก็ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ผู้ชายนะครับ <laughs> ซื้อติดไว้นะครับ สักหนึ่งอันนะครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับ ผมนะครับสำหรับคนที่ ชอบโกนหนวดนะครับ ก็กระชับมือดีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็อะไหล่เปลี่ยนง่ายนะครับนี่ครับถอดปุ๊บเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอามา รีวิวกันประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีทริคเล็ก ๆ หรือว่าเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยจะหามานะครับ รีวิวกันต่อนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ